ทุกคนวันนี้ที่พิพิธภัณฑ์คือมีงาน 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นสถานที่จัดงานของทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ มีออกบูธ มีขายของ มีการแสดงมากมาย งานมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เท่าไหร่นะประมาณอาทิตย์หนึ่งตั้งแต่วันที่ 20 20 21 22 ถึงประมาณ20
ค่ะทุกคนงานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 จนถึงวันที่ 24 คือก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ มากันได้นะคะ
งานเริ่มจะเป็นแบบเริ่มช่วงเย็นอะไรอย่างนี้ วันนี้เปิดงาน เดี๋ยวบิวจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ นี่นะคะภายในงาน อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟตอนเย็นนะ ตอนนี้ประมาณ 4 โมงจะครึ่งแล้วทุกคน บรรยากาศก็จะ feel นี้ ในพิพิธภัณฑ์ก็คือเปิดห้องจัดแสดงเกือบทุกห้องนะคะ ส่วน ของ เสื้อผ้าต่างๆนะคะ มี feel ชนเผ่า ผ้าไหมมาค่ะ เลิศ เลิศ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  ผ้าฝ้ายทอมือย้อมครามจากอุบลราชธานีค่ะ สวยงามบ้านเชียง ส่วนของผ้าย้อมครามก็มีนะคะ นี่ย้อมคราม อันนี้ราคาแบบจับต้องได้หน่อย feel กระเป๋าก็มีเธอ กระเป๋าใบจากค่ะ ใบลานค่ะ กระเป๋าจักสานใบลานประสานเขาใยตาลจ้ะ อันนี้เลิศมากคุณแม่ อันนี้มาจากที่ไหนคะ มาจากที่ไหนคะ เลิศ feel กกก็มีเธอ นี่ feel กกเด้อ feel กก นี่สายกระจูดเธอ feel กระจูดก็มีคุณแม่ feel กระจูด เป่ากาบกล้วยคุณแม่ เลิศ เลิศเลิศเลิศ นี่นะคะ ก็จะมีเจ้าของแบรนด์มาแนะนำ เครื่องเงินก็มีนะจ๊ะ เครื่องถม นครศรีธรรมราช เลิศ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  นั่น หนังสือก็มีนะคะ หนังสือกรมศิลปากร ขนม feel ขนมเธอ มัสมั่นต่างๆ ชุดขนมจีนค่ะ มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ขนมลิ้นจี่พ่อแม่พี่น้องไปจังไหนลองมาซิมเบิง feel ไทย feel เดยเอยเดยเดย ขนมเบื้องยวน เบื้องยวนนะคะ อันนี้เมี่ยงคำ กีบบัวปทุมธานี อันนี้ข้าวแช่ค่ะ ข้าวแช่ อันนี้ขนมหวาน อันนี้นายเอกน้ำตาลสดเลิศ แล้วก็ขนมเบื้องโบราณนะคะ เจ้านี้อร่อยเจ้า
ที่ได้รับไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแบ่งกลุ่มกันด้านในอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมนำชมของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร นะครับ
แห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ความอัศจรรย์จึงบังเกิดแก่ผู้มีดวงจิตศรัทธา ที่สถิตเสถียรอยู่ณที่แห่งนี้
เจ้าอยากย้อนเวลากลับไปในอดีตจริงๆเหรอ
อุ๊ย ท่านพูดได้
สายส้มตำต้องจัดนะคะ
แห่งราชจักรีวงศ์ พระผู้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์
แซ่บ แซ่บ